ตื่นเต้นจัดครับ ทั้งที่พอรู้ตัวอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ยังลืมเปิดไมค์อยู่ดีนะครับ ก็ มีลูกๆกับแฟน เตรียมให้อย่างดีนะครับ ก็ ตากล้องตัวน้อยๆของผมนะครับ ก็เป็นคนจัดการเรื่องรูปเรื่อง ใส่สติกเกอร์นะครับ เสียดายที่ไม่ได้ให้ทุกท่านได้ฟังบรรยากาศนะครับ ก็ เป็นภาพ น่ารักน่ารักในครอบครัวนะครับ ทั้งงานนะครับมีแต่เสียงอวยพรนะครับ จากแฟนนะครับ แล้วก็จากลูกๆนะครับ ที่ ทั้งร้องเพลงทั้งให้พรกันระงมหมดนะครับ ก็เป็นปีที่ดี นะครับ เป็นปีที่ต้องก้าวต่อไปนะครับ ทุกคนคือกำลังใจของผมนะครับ วันนี้เนี่ย ผมว่า จะต้องเข้มแข็งจะต้องแข็งแรง เสมอ นะครับ เพื่อที่จะดูแล ทุกคนที่รักผมนะครับ แล้วก็ คนที่ปรารถนาดี นะครับ และรวมถึงการที่จะมีพลังก้าวพาเขาก้าวสู่ โลกใบนี้อย่างเข้มแข็ง โลกที่ จำเป็นต้อง ให้เราร่วมมือช่วยกันเพื่อสร้างสิ่งดีๆนะครับ ก็ น่ารักน่ารักนะครับ คุณแม่ก็เซอร์ไพรส์เสมอนะครับ แล้วก็ ลูกๆก็เป็นกำลังใจนะครับ โดยเฉพาะของขวัญวันเกิดจากลูกๆครับ เป็นการทำการ์ดนะครับ ซึ่งเราจะเห็นกัน สั้นๆด้านหลังนะครับ ก็ ผมว่าน่ารักนะครับ เป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วมันก็จะตาตรึงใจของคนได้รับอย่างคุณพ่อนะครับ ก็ การตั้งใจทำตั้งใจเขียนนะครับ ปีหน้าผมรอนินจาแล้วนะ ขอบคุณครับ
วันนี้พี่นายมีอะไรมาให้พ่อครับ
เป็นกล่องของขวัญที่เปิดได้
มีอะไรอวยพรพ่อไหมครับ
ขอให้พ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
อย่างเดียวเหรอครับ
และมีอายุยืนยืนนาน
<laughs> โอเคครับ แล้วนานาล่ะคะนานาทำอะไรอยู่คะ
ไม่ ถึงงานที่อยากส่งให้พ่ออยู่
นานาเข้ามาใกล้ๆหน่อยนานาทำอะไรอยู่
ระบายสีค่ะ
พร้อมจะโชว์ผลงานยังคะ
ยัง
ยังเลยเหรอคะ แต่ต้องรีบโชว์หน่อยนะคะ เพราะว่าคุณแม่แอบมา เดี๋ยวคุณแม่จะต้องไปทำงานต่อ
ก็ได้ ไม่
โอเค อ่ะ มีอะไรคะ
มัน อ่านว่าสุขสันต์วันเกิดพ่อ
ค่ะ แล้วมีอะไรอวยพรพ่อไหมคะ
นี่ค่ะ
อวยพรพ่อว่าไงดีคะ
ขอ ให้พ่อมีความสุขอายุย่ำยืนรวยรวยมีเงินทอง ทองมากมายนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ แม่หนึ่งก็ให้คุณพ่อมีความสุขมากๆนะ สุขภาพแข็งแรงนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
จือ
จุ๊บจุ๊บ <laughs>